การค้นพบสารพันธุกรรมนะคะ มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านเลยทีเดียวมีการค้นพบสารพันธุกรรมขึ้น ซึ่งเรานะคะก็จะได้ศึกษาต่อไปว่านักวิทยาศาสตร์แต่ละท่านนะคะ มีการค้นพบสารพันธุกรรมว่าอย่างไร ท่านแรกนะคะคือเฟรดริช มิเชอร์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง นะคะ เฟรดริช มิเชอร์ ก็ได้ศึกษาส่วนประกอบในนิวเคลียสของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งติดมากับผ้าพันแผลค่ะ โดยเขานะคะได้นำนิวเคลียสเนี่ยมาย่อยเอาโปรตีนออกด้วยเอนไซม์เปปซินค่ะ แล้วก็พบว่าเอนไซม์นี้นะคะไม่สามารถย่อยสลายสารชนิดหนึ่งที่อยู่ภายในนิวเคลียสได้ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้นำสารนี้มาวิเคราะห์ทางเคมีดู ก็พบว่ามีธาตุไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบอยู่ เขาจึงได้ตั้งชื่อสารสกัดที่ได้จากนิวเคลียสนี้ว่านิวคลีอินค่ะ ต่อมานะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่ว่ากรดนิวคลีอิก เนื่องจากมีผู้ค้นพบว่าสารนี้มีสมบัติเป็นกรดค่ะ ต่อมานะคะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โรเบิร์ต ฟรอยเกนนะคะ ได้มีการพัฒนาสีฟุกซินขึ้น ซึ่งสีนี้นะคะสามารถย้อมติด ดี เอ็น เอ ให้เป็นสีแดงได้ แล้วก็เมื่อเขานะคะได้นำสารสีนี้ไปย้อมเซลล์ ก็พบว่าสีฟุกซินนะคะจะติดที่นิวเคลียสแล้วก็รวมตัวหนาแน่นบริเวณโครโมโซมค่ะ ดังนั้นนะคะ ฟรอยเกนจึงสรุปว่า ดี เอ็น เอ เป็นสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตค่ะ แต่นักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นส่วนใหญ่นะคะ ต่างเชื่อว่าสารพันธุกรรมน่าจะเป็นโปรตีนมากกว่า เนื่องจากว่าโปรตีนนะคะ เป็นสารชีวโมเลกุลขนาดใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยกรดอะมิโนถึง ยี่สิบ ชนิดเลยทีเดียว ซึ่งมีจำนวนมากพอที่จะสามารถควบคุมลักษณะของสิ่งมีชีวิตได้อย่างครบถ้วน ท่านที่สามนะคะ คือเฟรเดริก คริฟฟิธนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย คริฟฟิธนะคะ ได้ทำการทดลองโดยใช้แบคทีเรียสเตปโตคอคคัสนิวโมเนียนะคะ ซึ่งมีสองสายพันธุ์คือสายพันธุ์ S นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีผิวเรียบ มีแคปซูลห่อหุ้มเซลล์นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดโรคปอดบวมขนาดรุนแรงอาจถึงชีวิตได้ค่ะ และสายพันธุ์ R นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีผิวหยาบ เพราะว่าไม่มีแคปซูลห่อหุ้มเซลล์ เป็นสายพันธุ์ที่ไม่ทำให้เกิดโรคปอดบวมค่ะ เน้นอีกครั้งนะคะว่าแบคทีเรียสายพันธุ์ S ทำให้เป็นโรคปอดบวมขนาดรุนแรงถึงชีวิตได้ ส่วนแบคทีเรียสายพันธุ์ R นะคะ ทำให้ไม่เป็นโรคปอดบวมค่ะ นี่นะคะเป็นการทดลองของคริฟฟิธค่ะ นักเรียนลองมาดูนะคะว่าการทดลองของคริฟฟิธเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนลองช่วยกันดูภาพแต่ละภาพนะคะ แล้วก็ลองนึกตามดูนะคะว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยสามารถสื่อหรืออธิบายได้ว่าอย่างไร เรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะ ภาพแรกนะคะ เขาได้นำแบคทีเรียสายพันธุ์ S ฉีดให้หนูพบว่าหนูตาย ต่อมานะคะ เขาก็ได้นำแบคทีเรียสายพันธุ์ R ฉีดให้หนูพบว่าหนูไม่ตายค่ะ หลังจากนั้นในภาพที่สามนะคะ เขาก็ได้นำแบคทีเรียสายพันธุ์ S ที่ทำให้ตายด้วยความร้อนแล้วเนี่ย ฉีดให้หนูพบว่าหนูไม่ตาย แต่ว่าเมื่อเขาได้นำแบคทีเรียสายพันธุ์ S นะคะ ที่ทำให้ตายด้วยความร้อนผสมกับสายพันธุ์ R ที่มีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ระยะเวลาหนึ่งแล้วฉีดให้หนูพบว่าหนูตาย ดังภาพที่สี่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเขาได้นำเลือดของหนูที่ตายแล้วมาตรวจ ปรากฏว่ามีแบคทีเรียสายพันธุ์ S ปนอยู่กับสายพันธุ์ R ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กริฟฟิธก็ได้รายงานว่ามีสารบางอย่างจากแบคทีเรียสายพันธุ์ S ที่ทำให้ตายด้วยความร้อนเข้าไปยังสายพันธุ์ R บางเซลล์ค่ะ และสามารถทำให้แบคทีเรียสายพันธุ์ R เปลี่ยนแปลงเป็นสายพันธุ์ S ที่มีชีวิตได้ สายพันธุ์ S เหล่านี้นะคะ ยังสามารถถ่ายทอดลักษณะไปสู่รุ่นลูกหลานได้ด้วย แต่ว่ากริฟฟิธก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสารนั้นคืออะไรค่ะ ต่อมานะคะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ มีนักวิทยาศาสตร์ชาวชาวอเมริกัน สาม ท่าน คือ ออสวอลด์ ที อเวอรี คอลิน แม็กออย และแมคลิน แมคคาทีค่ะ นักวิทยาศาสตร์ทั้งสามท่านนะคะ ก็ได้ทำการทดลองต่อจากกริฟฟิธ โดยพวกเขานะคะได้นำแบคทีเรียสายพันธุ์ S มาทำให้ตายด้วยความร้อน แล้วสกัดเอาสารจากแบคทีเรียสายพันธุ์ S ออกมาใส่ในหลอดทดลองทั้งสี่หลอดดังแสดงในภาพค่ะ แล้วพวกเขาก็ได้เติมเอนไซม์ไรโบนิวคลีเอส ซึ่งแทนด้วย อาร์เน ในหลอดทดลองกหรือว่าหลอดที่หนึ่งนะคะ เพื่อย่อยสลาย อาร์ เอ็น เอ เติมเอนไซม์โปรตีเอส ลงในหลอดทดลองขอเพื่อย่อยสลายโปรตีน และเติมเอนไซม์ดีออกซีไรโบนิวคลีเอส หรือว่า ดีเนส นะคะ ลงในหลอดทดลองคอหรือว่าหลอดที่สาม เพื่อย่อยสลาย ดี เอ็น เอ ค่ะ ส่วนหลอดทดลองงอเป็นการทดลองชุดควบคุม ซึ่งพวกเขานะคะไม่ได้มีการเติมเอนไซม์อื่นใดเพิ่มเติมเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ พวกเขาก็ได้เติมแบคทีเรียสายพันธุ์ R ลงในหลอดทดลองแต่ละหลอด แล้วก็ปล่อยไว้ระยะเวลาหนึ่งนะคะ จึงนำไปเพาะเลี้ยงในหาเลี้ยงเชื้อ หลังจากนั้นก็นำมาตรวจสอบเพื่อดูแบคทีเรียที่เกิดขึ้นค่ะ จากผลการทดลองของแอเวอรี่และคณะนะคะ ปรากฏว่าส่วนผสมของแบคทีเรียสายพันธุ์ R กับสารสกัดจากแบคทีเรียสายพันธุ์ S ที่ทำให้ตายด้วยความร้อน ในภาวะที่มีเอนไซม์ดีเนสจะไม่พบแบคทีเรียสายพันธุ์ S ที่เกิดขึ้น ดังแสดงในภาพที่สามนะคะ ในขณะที่ในส่วนผสมของแบคทีเรียสายพันธุ์ R กับสารสกัดจากแบคทีเรียสายพันธุ์ S ในภาวะที่มีเอนไซม์ อาร์เนส ในหลอดที่หนึ่ง และภาวะที่มีเอนไซม์โปรตีเอสในหลอดที่สองนะคะ จะพบแบคทีเรียสายพันธุ์ S เกิดขึ้น การทดลองนี้นะคะจึงแสดงให้เห็นว่า ดี เอ็น เอ คือสารที่เปลี่ยนพันธุกรรมของแบคทีเรียจากสายพันธุ์ R ให้เป็นสายพันธุ์ S เอเวอรี่จึงสรุปว่ากรดนิวคลีอิกชนิด ดี เอ็น เอ นะคะ คือสารพันธุกรรม เนื่องจากว่าเมื่อเติมเอนไซม์ดีเนสหรือว่าดีออกซีไรโบนิวคลีเอสลงไป แบคทีเรียจะไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้ค่ะ ผลการทดลองของกริฟฟิธ เอเวอรี่ และคณะนะคะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ข้อสรุปที่สำคัญเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ ยีนหรือสารพันธุกรรมนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิตไปสู่รุ่นต่อๆไปนั้น อยู่บนสายชีวโมเลกุลขนาดใหญ่ คือ ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะ ซึ่ง ดี เอ็น เอ นะคะ ประกอบด้วยส่วนที่ไม่ได้ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม และส่วนที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ หรือที่เราเรียกว่ายีน คำว่ายีน ยีนนะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสาย ดี เอ็น เอ เท่านั้น เฉพาะส่วนที่มีการแสดงออกทางพันธุกรรมค่ะ